สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Digital Geek นะครับ อยู่กับผม ดี จี แท็บจาก Computer Today นะครับผมวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก ดี จี อีกท่านหนึ่งนะฮะเป็น ดี จี รับเชิญนะครับ ดี จี พี่มิงนั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีอีกทีหนึ่งครับ
ได้ข่าวว่านี่ใกล้จะจัดงาน Commart อีกแล้ว
ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้เป็นวันที่เรากำลังจัดงาน Commart อยู่นะครับ เพราะว่า Commart เริ่มกันตั้งแต่วันที่
ครับ
สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสองมิถุนายน
อ๋อใช่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือสามารถที่จะไปเดินงานได้แล้ว
ถูกต้องครับ จบรายการปุ๊บ อย่าลืมรีบไปที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยอ่าวันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้มาเฉยๆ
ครับ
เพราะว่าพี่มิ้งมาพร้อมกับอุปกรณ์
ใช่
gadget ต่างๆที่เอามา
กองอยู่ตรงหน้านี้เลยเต็มไปหมดเลย
ถูก ถูกถูกนะถูก
นะครับ มันมีอะไรบ้างฮะเรามาดูดีกว่าว่าไฮไลท์ของงาน Commart คราวนี้นะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับผมมาเริ่มที่ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เท่มากๆให้
ครับ เท่มากๆอ่านะฮะได้ครับได้ฮะโอเค
ให้พี่แท็บใส่เลยกันฮะพี่มิงไม่ใส่ฮะ เพราะว่าถ้าใส่ปุ๊บเราอาจจะต้องเหลือบตานิดหนึ่งจะได้อธิบายยาก
อ๋อโอเคครับ อันนี้นะครับเป็นแว่นตานะฮะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมเชื่อว่าหลาย
อยู่ข้างๆข้างๆ
ๆ คนคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้กันดีอยู่แล้ว เพราะว่าค่อนข้างโด่งดัง
ถูกต้องครับมันคือ
นะครับ
Google Glass นั่นเองนะครับ
อ่า
เป็นแว่นตาอัจฉริยะนะฮะที่เวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะโหลดแอป
ครับ
แล้วก็ดูหนังฟังเพลงผ่านเจ้าแว่นตาตัวนี้ได้เลย
ใช่นะครับก็คือสวมสวมใส่อย่างนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ใช่ไหมฮะ
ใส่แล้วเป็นไงบ้างฮะ
มันจะมีจอตัวเล็ก
ถูกต้องครับ
ๆ อยู่ตรงนี้
ใช่ครับก็คือวิธีการใช้งานก็คือพอเรามีแว่นปุ๊บนะครับ
ครับ
เราก็หาพวกตัวสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่
ครับ
มาโหลดแอปพลิเคชันลงไป แล้วก็ sync ข้อมูลซึ่งกันและกัน คราวนี้เราสามารถที่จะเดินไปไหนต่อไหน
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปของคนที่เราเห็นได้จาก Google Glass
อ่ามีกล้องด้วยตรงนี้นะครับนี่แอบถ่ายอะไรก็ง่ายขึ้นแล้วสิฮะ
ถูกต้องถูกต้อง เฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้น เอาไว้สำหรับ <laughs> เป็นอุปกรณ์ไฮเทคโนโลยี เราไม่ได้เน้นงานแบบนั้น
ครับอืม
นะครับ มาดูแว่นอันที่สองแล้วกันอันนี้เป็นแว่นตาจาก
ครับ
Epson นั่นเองนะครับ
ตัวนี้เป็นจอที่ที่มีจออยู่ภายในทั้งสองข้าง
ถูกต้องครับมัน
เพราะฉะนั้นมันก็จะเลยเหมือนมีเลนส์ซ้อนกันอยู่อันหลาย ๆ อันอยู่ภายใน
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแว่นตาสำหรับการดูหนัง Entertainment แนวสามมิติ
ครับ
แทนที่เราต้องไปแบ่งคนอื่นไม่ต้องฮะเอาเป็นแบบห่วงนิดนึงงกนิดนึง
อืม ครับ ส่วนตัวเลย
ดูส่วนตัวเลยครับ ไม่ต้องไปแบ่งใครนะวิธีการก็คือ
อ่าบอกอยากจะดูหนังเรื่องนี้ทะเลาะกันกับแฟนไม่ต้องเถียงกัน
ถูกถูกถูก
ฉันใส่อันนี้แล้วฉันก็ไปนั่งโซฟาของฉันเองคนเดียว
ใช่แต่อย่าแอบหลับ
ไอ้แย่แล้ว
<laughs> อย่าแอบหลับอย่าแอบหลับนะอันนี้ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับ
นะครับ
เพราะว่า
อันนี้คือสมาร์ทโฟนไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับตัวแว่นตาสามมิติตัวนี้นะครับ
ครับ อ่าโอเคหน้าตาจะเหมือนสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าไม่มีจอตรงจอนี้จะเป็นระบบเขาเรียกอะไร เป็นระบบสัมผัสเป็น touchpad นะครับ ก็เสียบอันนี้เข้าไปปึ๊บ
ปุ๊บนะก็ดูหนังได้เลยนะฮะ
โอ้โห นี่ฮะ
ตอนนี้พี่แท็บกำลังดูหนังอยู่คนเดียวครับ
นี่เปิดเครื่องมา ดูหนังอยู่คนเดียวเหมือนบ้ายังไง
ไม่ไม่ไม่มาดูตัวต่อไปดีกว่าตัวต่อไปดีกว่า
<laughs> เสี่ยงชีวิตทุกวัน ครับ
อันนี้มาเป็นกลุ่มของพวก Smart Watch
ครับ
Smart Watch เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาอัจฉริยะ
ครับ
สามารถที่จะโหลดแอป หรือว่าลงแอปพลิเคชันต่างๆ เข้าไปในนี้ได้นะฮะ
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อมต่อกับมือถือได้ อาจจะอาจจะใช้รับสายได้ใช่ไหมครับ อาจจะ
ใช่
ใช้ฟังก์ชันพวก notification ต่างๆ แจ้งเตือน
ถูกต้อง
จาก Facebook จากสมาร์ทโฟน
อ่าเดี๋ยวนี้หน้าตาสวยงามมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เวลาเราพูดถึง
อ่าก็จะ ครับ
Smart Watch เนี่ยอาจจะดูแบบเทอะทะหน้าตาไม่ค่อยสวย แต่ตอนนี้ใส่แล้วมันเป็นแฟชั่นมากๆ
อืม
น่าจะเป็นที่ชอบของหลายๆคนนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวแรกที่เราเอามาโชว์กันในงาน Commart ครั้งนี้
ครับ
แต่ว่าถามว่าในงาน Commart ครั้งนี้มีขายไหม มีขายเยอะแยะลองเดินดู แต่ว่าอาจจะมีหลากหลายยี่ห้อให้คุณเลือก
ใช่
อันนี้หน้าตาเป็น Smart Watch เหมือนกัน
อ่า เป็นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้พี่แท็บได้ลองใช้แล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้เอ่อลองนิดนึงครับ
มันเป็นไงฮะ Smart Watch ตัวนี้
คือจริงๆแล้วจะบอกว่ามันเป็นเป็นเหมือนตัวเซ็นเซอร์นะครับ
จริงๆมันมันเป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่นาฬิกาต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คือมันเป็นกระดุมนั่นแหละ แต่เป็นกระดุมที่มันดูเวลาได้
ครับ
พอเราเอามาติดที่ตัว
อ่าติดที่ตัวเวลาที่เราขยับเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีการเซ็นเซอร์ว่าเราได้มีการเดินกี่ก้าวออกกำลังกายไหมนะครับ เราสามารถที่จะตั้งโปรแกรมในสมาร์ทโฟนได้ว่าเรามีจุดมุ่งหวังว่าวันนี้เราจะเดินให้ครบ สอง กิโล สมมติสำหรับพนักงานออฟฟิศถือว่าเยอะนะ สอง กิโล
ถูกต้องถูกต้อง
เดินให้ครบ สอง กิโล วันนี้เราเดินครบ สอง กิโลหรือยัง เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็เช็คได้นะครับ รวมถึงตัวมันเองยังเป็นตัวบอกนาฬิกาตัวบอกเวลาได้ด้วย
ก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ของคนยุคนี้ที่ว่าเวลาดำรงชีวิตปุ๊บเนี่ยนอกจากที่เราจะนั่งทำงานออฟฟิศหรือว่าเรียนหนังสือเฉยๆเนี่ยเรายังมองในเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะว่าอย่างท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยอยากรู้ว่าวันหนึ่งเดินกี่ก้าวตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับก็ลองไปดูกันได้ในงาน
ครับ ครับ
Commart เช่นกันนะครับ
ใช่ครับแต่สำหรับใครที่ต้องการฟังก์ชันนาฬิกาค่อนข้างเยอะนิดนึงอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะขึ้นเป็นจุดๆแบบนี้
ครับ ไม่มันเป็นการฝึกสมองเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้ากันอัลไซเมอร์ใช้พวกนี้ช่วยได้
อ๋อ จริงไหมฮะโอ้โหงั้นเดี๋ยวลองรีบใช้ดูเลยฮะ
นะจริงฮะ ครับผมมาดูตัวสุดท้ายดีกว่านะครับตัวสุดท้ายตัวนี้หน้าตาอาจจะเหมือนพี่แต๊บบอกว่าเป็นอะไรนะ
ครับ
ตัว
เอ่อ ปืนกาว
ปืนกาวแต่มันไม่ใช่ปืนกาวนะครับมันเป็นปากกาสามมิติ
ครับ เออ ปากกาสามมิติ ปกติเราเห็นแต่เครื่องปริ้นสามมิติใช่ไหมครับที่เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็นานมากกว่าจะได้ขึ้นมาเป็นโมเดล
ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้คล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นลักษณะของเรียกว่าเราใช้ตัวแท่งพลาสติกที่เป็นสีๆพวกนี้นะฮะมีหลากหลายสีมากเลยก็คือ
ครับ อืม
เราเพียงนำแท่งพลาสติกพวกนี้ใส่เข้าไปในเครื่องปากกาตัวนี้ปุ๊บเปิดความร้อนซึ่งมันใช้ระบบการทำงานแบบความร้อนต
ครับ ครับ
ัวพลาสติกก็จะละลายแล้วเราก็ค่อยๆเขียนเป็นโมเดลต่างๆได้ นะพี่มิ้ง
อืม ก็คือวาดภาพอะไรขึ้นมาได้เลย มันก็จะเป็นเส้นพลาสติกออกมาตามที่เราต้องการ
ถูกต้องฮะพี่มิงวาดไม่ค่อยได้ฮะฝีมือไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยถึงเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เรานำมาโชว์กันในงาน Commart ครั้งนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเห็นนี้นะครับเรานำมาให้ประมูลด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับเริ่มต้นกันที่หนึ่งบาทนะครับ
ครับ อือหือ หนึ่งบาทเอง
ถูกต้องฮะประมูลกัน
พวกนี้สามารถที่จะประมูลเริ่มต้นได้ที่หนึ่งบาท
ถูกต้องครับก็เจอกันได้ในงาน Commart นะครับวันสุดท้ายเราประมูลกันที่เวทีกลางนั่นเอง
ครับ พรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจในเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ก็สามารถที่จะไปชมงานวันนี้ได้นะครับ แล้วก็สินค้าพวกนี้พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนกับการประมูล หนึ่งบาทเท่านั้น
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อเราสามารถติดต่อเราได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ Facebook แล้วก็ Twitter ของรายการนะครับ รวมถึงสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ Techtvthailand นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ